กลับมาแล้วนะครับ คลิปของช่องนักกู้พันใหม่ ช่องที่จะแชร์สาระดีๆในการขอสินเชื่อ แล้วก็กู้เงินอย่างชาญฉลาด วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูเทคนิคการยืนยันตัวตนออนไลน์นะครับ โดยไม่ต้องไปสาขานะครับ เทคนิคนั้นก็คือการยืนยันผ่าน NDID ผ่าน Mobile Application ที่ท่านใช้งานอยู่นะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมจะทำให้ดูโดยใช้ K PLUS นะครับ ถ้าธนาคารไหนยังทำไม่ได้ก็ไปติดต่อที่สาขาในครั้งแรกก่อนได้นะครับ แต่ K PLUS เนี่ย ผมเพิ่งเปิดบัญชีน่าจะเป็นล่าสุดแล้วก็ทำการยืนยันได้เลย ก็กดเข้าไป เข้ามาเสร็จนะครับ ให้เราไปที่หน้าธุรกรรมตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมียอดเงินคงเหลือนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา มันจะมีบริการ NDID ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป NDID คืออะไรนะครับ เขาบอกว่า NDID เนี่ยก็คือบริการยืนยันตัวตน รูปแบบดิจิตอลเพื่อขอสมัครหรือใช้บริการต่างๆของภาครัฐและเอกชน ก็เป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณในการสมัครบริการผ่านช่องทางออนไลน์ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาหรือสำนักงานเพื่อทำการแสดงตน บริการนี้นะครับอยู่ภายใต้ Regulator Sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทย นั่นหมายความว่าถ้าท่านต้องการขอสินเชื่อหรือว่าเปิดบัตรเครดิตใบใหม่เนี่ยที่ธนาคารมีสาขาน้อยๆ เราสามารถใช้ NDID ตัวนี้นะครับ ในการยืนยันตัวตนได้ไม่ต้องไปสาขา แค่เพียงท่านมีแอปที่สามารถยืนยัน NDID นี้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปติดต่อที่สาขานะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ จะขึ้นว่าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนบริการ NDID กรุณาลงทะเบียนเพื่อใช้บริการ ก็กดลงทะเบียนนะครับ มีแค่ปุ่มเดียว ก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิตอลนะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยนะครับว่า service นี้มีบริการอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือเป็นการยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันนะครับ ก็เลื่อนลงมาท้ายสุดนะครับ ถ้าอ่านเรียบร้อยแล้วก็กดยอมรับนะครับ ค่าธรรมเนียม ค่าบริการ ค่าใช้จ่าย ค่าปรับภาษีนะครับ ผู้ใช้บริการตกลงชำระตอบแทนการใช้บริการไม่ว่าจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียม ค่าบริการหรือชื่ออื่นใดให้แก่ธนาคารหากมีนะครับ ก็กดเลย ทีนี้เขาให้อ่านอีกรอบนะครับ การพิสูจน์และยืนยันตัวตน เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมของคุณ ธนาคารจะเก็บรวบรวมและใช้เปิดเผยข้อมูลแบบจำลองใบหน้าหรือว่า Biometric Information แสดงว่าเขายืนยันด้วยใบหน้าเหมือนกับในแอปเป๋าตังนะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ กดตกลงอีกทีหนึ่ง ขั้นต่อไปนะครับ เราก็เอาใบหน้ามาทาบในกรอบนะครับ เหมือนยืนยันแอปเป่าตังให้มันขึ้นแถบแบบนี้นะครับ อ่าเขาบอกให้มองตรงแล้วนิ่งเนาะ สแกนใบหน้าสำเร็จนะครับ ก็หล่อเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นข้อมูลผู้สมัครให้เรานะครับ ว่าชื่ออะไร ข้อมูลทั่วไปอะไร ที่อยู่ตามบัตรประชาชนอะไร ที่อยู่ที่ติดต่อได้คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเบลอด้านล่างไว้นะครับ เลื่อนลงมา อ่ะก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบได้ดำเนินการลงทะเบียนด้วย NDID ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ในการดำเนินการ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อระบบดำเนินการสำเร็จก็กดตกลง เราก็ไปที่แจ้งเตือนทางขวาแดงส้มๆนะครับ ก็ระบบได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เขาก็ขึ้นว่าลงทะเบียนบริการ NDID สำเร็จ คุณสามารถเริ่มใช้บริการ NDID ได้ทันที ศึกษาข้อมูลได้ที่กสิกรแบงก์ ดอท คอม ก็พอมี NDID นี้นะครับ เราก็จะทำธุรกรรมออนไลน์ได้ง่ายนะครับ ก็ให้ท่านเลือกธนาคารที่มีการอัปเดตล่าสุด ถ้ากดแล้วไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปติดต่อสาขาเพื่อลงทะเบียน เนื่องจากมันอาจจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลบางอย่าง ซึ่งในแอปกสิกรเนี่ยจะทำเรื่องพวกนี้ได้ค่อนข้างสะดวก หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
เตือน ในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอทนักกู้พันธุ์ใหม่